เฮ้ยผมก็กลับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนการโหลด BlueStacks นะครับ ผมโหลดแล้วนะแต่ผมมาสอนแบบหลักการโหลดนะครับผมว่ามันจะมีหลายเวอร์ชันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม เงี้ยวแต่เราต้องมาดูเฮ้ยอย่าลืมฝากติดตาม YouTube ไปด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนี่ติ้ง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  โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู BlueStacks นะครับผมว่ามีเวอร์ชันอะไรบ้างครับ BlueStacks นี่คือ BlueStacks คือแบบว่า Go Stream แบบ stream มันเป็นเกมมือถืออะครับผมนะโอเคเดี๋ยวทุกคนก็น่าจะรู้นะเดี๋ยวผมดูหาดูแป๊บนึงนี่ อันนี้เป็นมันเป็นเวอร์ชันล่าสุดอะ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง นี่แล้วผมก็ เจอแล้วผมก็มันจะมีหลายเวอร์ชันนะผมทุกคนลองไปโหลดดูนะผมว่า มันจะมีเวอร์ชันนี้ก็ดีอยู่นะผมแนะนำให้นะเวอร์ชันเดี๋ยวผมวงให้ เวอร์ชันนี้แล้วก็ <coughs> เวอร์ชันนี้ที่เขาเล่นกันนะ แล้วก็เวอร์ชันนี้ เดี๋ยวผมวงไว้นะครับผมแล้วก็นี่ โอเคนะผมหลักๆนะครับผมเราก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ ก็กดมาที่ปุ๊บสมมติเราโหลดเวอร์ชันนี้ครับผมเราก็กดมา นี่ครับผมก็กำลังโหลดแล้วนะครับผม นี่ครับผมโหลดก็โหลดเสร็จแล้วก็เราก็กด Open นะครับผมกดเปิด ปุ๊บ โอเคแต่ผมมีอยู่แล้วนะทุกคนลองดูผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็ กดโหลดดูนะมีหลายเวอร์ชันเลยเดี๋ยวผมทิ้งแบบเวอร์ชันนี้ไว้นะผมก็แบบมาดูนะผมว่ามันมีหลายเวอร์ชันนะครับแต่มันจะเป็นเกมในมือถือแล้วมันลองมาเล่นในคอมมันเล่นยากนะครับผมโอเคตามนี้ ก็ ปุ๊บพอโหลดเสร็จปุ๊บสมมติว่าเราโหลดเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมก็ให้ดูปุ๊บนี่ BlueStacks ปุ๊บเราก็แบบเชื่อมต่อเหมือนมือถือเลย มีแบบ Play Store ด้วยนะผมก็โหลดเกมก็ปกตินะผมก็ ปุ๊บพอโหลดเสร็จ แล้วก็เข้ามาเลยนะผมโหลดเสร็จปุ๊บก็เข้าแบบมันจะเป็นเกมมือถือนี่ ผมโหลดแบบเวอร์ชันนี้มันจะไม่มีแบบมองตานะผมแล้วเราก็กดเปิดโหมดสตรีมมิ่งนะผมก็ปุ๊บมันจะหายไปเลย แล้วก็นี่ผมหลักแป๊บนึงนิดนึงนะครับผมการโหลดBlueStacks นะผมก็ ให้ทุกคนไปโหลดดูนะผมโหลดเวอร์ชันนี้นะผมก็ นี่นะผมก็ให้ดูการตั้งค่านิดนึงนะครับ การตั้งค่าของผมก็ ผมเข้าให้ดูนะครับนี่ปุ๊บนี่การตั้งค่าปุ่มนะครับผมก็ของผม แต่ผมวงไว้นะครับแต่ละในแกน X ก็แบบขึ้นลงนะครับผมแกน Y ก็ซ้ายขวา นะครับผม ผิดนะครับผมสลับกันแล้วแกน X ก็แบบแนวนอนนะครับผมอันซ้ายขวาแกน Y ก็ ขึ้นบนนะครับผม ปุ่มอันนี้ก็เมาส์นะครับผมนี่เมาส์ นี่ก็รีเมาส์แล้วแต่เราชอบแบบไหนนะครับผมก็ผมตั้งค่าประมาณนี้นะผมแกน X แกน Y นะผมก็บิต2โอเคก็ไม่มีอะไรมากก็ถ้าจะดูไปดูคลิป ที่ผ่านมาเนาะผมก็ได้ทำการทำคลิปไปแล้วนะผมก็ของพี่ตูด้วยนะผมก็เราก็กดขาปุ๊บบันทึกหรือเรากดบันทึกตรงนี้ก็ได้นะเปิดไปซะแล้ว โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะผมก็ เดี๋ยว โหลดใน BlueStacks นะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะผมก็ ใครอยากดูอะไรผมเกี่ยวกับการ donate ของ การ donate จากเฟซส่งดาวนะผมให้ขึ้นจอแล้วก็ การใส่เบอร์แล้วก็ใส่แบบ รูป True Wallet นะครับผมแล้วก็ แบบ Wallet ให้ขึ้น donate ให้มีเสียงให้มีแบบข้อความแบบให้มีรูปอะไรก็อยากรู้นะครับผมก็เดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับผม ก็ใครอยากรู้อะไรนะครับผมก็นี่เป็นการ เป็นโหลด BlueStacks นะครับผมก็ หรือให้ผมสอนเกี่ยวกับการ stream ใน OBS นะผมนี่ผมก็บันทึกใน OBS นะส่วนมาก นัก stream ใหญ่ๆเขาก็ stream ก็ใช้ OBS นะครับผมก็ อย่าลืมด้วยนะผมฝากกดติดตามด้วยผมก็อย่าลืม เพจสตรีมผมด้วยนะผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมก็ใครอยากรู้เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกการโหลด BlueStacks อ่ะมันเป็นในมือมันเป็นแอปมือถืออ่ะ แต่มันแบบมาเล่นในคอมมันก็ยากนิดนึงนะถ้าเกิดใครชำนาญก็โอเคดีครับผมผมก็ไม่ถนัดอะไรแต่ผมก็มารีวิวให้แบบหลักการนะครับผมก็ โอเคคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับผม ก็3อย่างครับผมก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผม ก็ให้ผมอยากรู้อะไรก็กดกระดิ่งไว้นะผมก็ทำคลิปต่อไปนะเดี๋ยวผมจะมาสอนการ stream นะผมมาสอนการ stream โอเคนะผมเดี๋ยวผมมาสอนการ stream ใน Facebook หรือว่าใครอยาก stream ใน Nimo ก็ได้นะผมเดี๋ยวผมจะมาสอนนะผมก็ โอเคดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วผมก็นะเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ โอเคเดี๋ยวผมไม่สอนอะไรวะอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเหมือนเดิมครับผมโอเคบ๊ายบาย